สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณ Kru Tangmo จะมาสอนเด็กๆในเรื่องคำประวิสรรชนีย์ หน้าตาจะเป็นอย่างไร เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ วิสรรชนีย์ วิสรรชนีย์ คือรูปของสระอะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ใช้เขียนหลังพยัญชนะ เช่นคำว่า กะ จะ ปะ มีวิธีใช้ดังนี้ค่ะเด็กๆ คำที่ประวิสรรชนีย์ให้เด็กๆจำไว้นะคะว่าประเนี่ยก็คือติด วิสรรชนีย์ก็คืออะไรคะ สระอะ ก็คือนำมาบวกกันแล้วก็คืออะไรคะ สระอะติดกับพยัญชนะนั่นเองนะคะคำที่มีรูปอะ รูปอะตัวนี้นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะเด็กๆ วิสัญชนี ผสมอยู่และออกเสียงอะเต็มเสียง แบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า และสอง ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้าย เด็กๆคงจะงงกันนะคะว่าประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้าและประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้ายเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงอ่าเราไปดูหน้าตาเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้านะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างคำศัพท์และรูปภาพให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ หนึ่ง คำว่ากระทง เด็กๆเห็นไหมคะ พยางค์หน้าคำประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้ายังไงก็คือ มีคำว่าอะไรคะ กระ กระตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นคำประวิสรรชนีย์ ดังนั้นก็คือจะอยู่ในพยางค์หน้า ถูกไหมคะ อ่า เรามาดูคำต่อไป คำว่าคะน้า คะน้าเขาเป็นยังไงคะ มีคำประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้านั่นเองนะคะ คำประวิสรรชนีย์ก็คือติดอยู่กับตัวพยัญชนะข้างหน้านะคะ โอเค ต่อมาคำว่าสะพานอ่า สะพานก็เป็นยังไงคะเด็กๆ มีคำประวิสรรชนีย์ติดอยู่กับพยัญชนะข้างหน้านะคะ แล้วก็ยังอยู่ในพยางค์หน้าอีกก็เรียกว่าคำประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้าค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีคำอื่นๆอีกค่ะ อย่างเช่นคำว่ามะลิค่ะ มะลิเป็นยังไงคะ เป็นคำประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า เพราะว่าประวิสรรชนีย์เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ต่อมาคำว่า กะทิกะทิเป็นยังไงคะมีอะไรคะ ประวิสัญชนีที่พยางค์หน้านั่นเองต่อมาคำว่าทะเลทะเลเป็นยังไงคะมีคำประวิสัญชนีที่พยางค์หน้าเก่งมากๆเลยค่ะและคำว่าอะไรคะ ตะกร้าตะกร้าเป็นยังไงนะคะเป็นคำประวิสัญชนีที่พยางค์หน้าเช่นเดียวกันและอะไรคะกระทะกระทะก็มีคำประวิสัญชนีที่พยางค์หน้าเหมือนกันอ่ะอ่ะเห็นไหมคะว่ามีพยางค์ท้ายด้วยแต่ว่าเราจะไปเรียนกันในสไลด์หน้านะคะ อ่าต่อมานะคะเรามาดูคำประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายพยางค์ท้าย เรามาดูนะคะคำชี้แจงของเขาคำที่ออกเสียงอะ ท้ายพยางค์ต้องประวิสัญชนีทุกคำประวิสัญชนีก็คือต้องติดกับพยัญชนะทุกคำนะคะ อ่าเรามาดูคำแรกค่ะคำว่าปลาซาบะอ่าเป็นยังไงคะปวิสัญชนีอยู่พยางค์ท้ายแต่ว่าก็ยังติดกับอะไรคะเด็กๆพยัญชนะอยู่นะคะอ่าต่อมาคำว่าศีรษะค่ะศีรษะเป็นยังไงคะคำประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายแล้วก็ยังติดกับ พยัญชนะนะคะจะเรียกว่าประวิสัญชนีค่ะอ่าต่อมาคำว่าอะไรคะพาหนะคำว่านะเป็นพยางค์เป็นคำประวิสัญชนีพยางค์ ท้ายแถมยังติดกับพยัญชนะด้วยนะคะดังนั้นนะคะคำนี้นะคะเขาก็เป็นท้ายพยางค์หรือว่าพยางค์ท้ายที่ประวิสัญชนีค่ะ ต่อมาคำประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายนะคะนอกเหนือจากรูปภาพที่คุณครูยกให้เด็กๆดูนะคะก็ยังมีคำเหล่านี้อีกค่ะ อย่างเช่นคำว่าสวนสาธารณะเด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเขามีอะไรคะประวิสัญชนีที่คำว่าณนั่นเองอิสระ ประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายคำว่าระ ศิลปะ ประวิสัญชนีพยางค์ท้ายที่ ปะนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะ ทุระเป็นอะไรคะคำประวิสัญชนีพยางค์ท้ายอักขระเป็นยังไงคะคำประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายมานะ นะคำประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายเช่นเดียวกันภาระเป็นยังไงคะเป็นคำประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายชำระเป็นยังไงคะคำประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายและคำว่าศิลปะเป็นยังไงคะเป็นคำประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายก็คือตัวนี้นะคะสระอะของเราหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะเรียกคำว่าวิสัญชนีนะคะเมื่อนำมาติดกับ อะไรคะพยัญชนะจะเรียกว่าประวิสัญชนีนั่นเองง่ายไหมล่ะคะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์กันนะคะในตอนท้ายนะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำประวิสรรชนีย์ก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาต่อในเรื่องของคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาขอสรุปกับเด็กๆก่อนนะคะว่าประวิสรรชนีย์เนี่ยคืออะไรอ่าอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คือสระอะ รูปอะ ใช้เขียนหลังพยัญชนะ มีทั้งอะไรคะ ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้าและประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้ายค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ อย่าเพิ่งกดปิดนะคะ เรามาดูการบ้านที่คุณครูจะสั่งกันภายในวันนี้ค่ะ แบบฝึกหัดค่ะที่เด็กๆนะคะจะต้องรับผิดชอบค่ะคำชี้แจงให้นักเรียนเขียน หรือว่าให้เด็กๆนะคะค้นหานะคะคำประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า ห้า คำค่ะ และคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้ายมา ห้า คำค่ะ โดยนะคะ โดยอย่าลอกเพื่อนเด็ดขาดนะคะ ให้เด็กๆคิดหรือไม่ก็เปิดในหนังสือภาษาพาทีก็ได้นะคะ มีให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ เขียนลงในสมุดพกภาษาไทย อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลนะคะ ขีดเส้นขั้นหน้า ขีดเส้นท้ายนะคะ ขีดเส้นท้ายบรรทัดให้เรียบร้อยค่ะ เลขที่ วันเดือนปี แล้วก็โจทย์คำถามด้วยนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคำประวิสรรชนีย์เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย